วันนี้ไฟจะพาทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากธรรมชาติที่ประโยชน์มหาศาลเลยค่ะสามารถทำตามไฟได้เลยค่ะ
ปุ๋ย ค่ะ
ง่ายมากๆขวดเปล่าที่ไม่ได้ใช้แล้วที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยไปเติมน้ำที่เหมาะกับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงควรเป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาตินะคะ
นำ น้ำ
อย่างไฟเนี่ยก็จะมาใช้น้ำในสระหลังบ้านแบบนี้เลยหากใครอยู่ในกรุงเทพแล้วหาแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ได้เอาน้ำประปาก็ได้ค่ะ
ค่ะ ถ้า
แต่ให้กรอกใส่ในขวดไว้ตากแดดไว้ประมาณ
ค่ะ
สาม วันค่อยทำนะไฟเลือกใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าในน้ำเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วไฟทำเพิ่มประมาณ
ที่คะ วันนี้
เก้า ขวดใช้ขวด หนึ่งลิตร
ใช้
ไข่ สอง ฟอง ผงชูรส สอง ช้อน แล้วก็น้ำปลาอีก สอง ช้อนค่ะ
เสร็จค่ะ
แล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็หยอดลงไปในขวดขวดละ สอง ช้อนนะคะทรีย์สังเคราะห์แสงเราสามารถทำไว้รดพืชรดผัก
จุลิน ประโยชน์
เขาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับสภาพดิน ปรับค่า พี เอช ในดินช่วยในกระบวนการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินก็ยังมีธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกหลายชนิดเลยค่ะจากที่ใส่ครบทุกขวดแล้วบ้านใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหลืออยู่มาเติมในขวดที่เราทำใหม่ได้นะคะ
ช่วย แล้ว หลัง เอามา
อย่างละนิดก็พอกระตุ้นตัวเชื้อให้เขาเป็นไวขึ้นถ้าใครไม่มีไม่ต้องก็ได้ค่ะจะใช้เวลานานกว่านิดนึงแล้วก็เอาไปตากแดดไว้แบบนี้เลยมาเปิดฝาเขย่าขวดเอาแก๊สออกบ่อยๆนะคะทุกคนจุลินทรีย์มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงก็สามารถเอามารดผักหรือว่ารดต้นไม้ในบ้านเราได้เลยค่ะ
เพื่อ แต่ถ้า ค่ะ เสร็จ มัน เมื่อ